เงินเต็มกระเป๋าแล้วอย่านำ
ผมเดินทางมาถึงหลวงพ่ออู่ทอง พื้นที่มีการพัฒนาไปมาก มีรถรับส่งไปที่อุโมงค์หลังพระพุทธรูป สามารถทำบุญได้ตามศรัทธา เดิมที่แห่งนี้เป็นเขตสัมปทานระเบิดหิน เมื่อหมดสัมปทานก็ไม่มีการต่อสัญญา จึงกลายเป็นเหมืองร้าง กระทั่งพระธรรมพุทธิมงคลสอิ่งสิรินันโท เจ้าอาวาสวัดป่าเรไรวรวิหาร เข้ามาพัฒนา เพื่อทำประโยชน์แก่ชาวเมืองอู่ทอง และก่อสร้างพุทธมณฑลประจำจังหวัด จึงขอเข้าไปใช้ประโยชน์ผ่านทางจังหวัดสุพรรณบุรี
ให้ทานอาหารปลาหนูๆน้องๆเป็นแสนตัวอาปากนะครับรออาหารจากท่าน
หลวงพ่ออู่ทองหรือพระพุทธปุญญคีรีศรีสุวรรณภูมิ
ครับ
ปุยันคีรีแปลว่าภูเขาดอกไม้ หน้าผาที่เราเห็นมีชื่อผามังกรบิน ใช้เวลาประมาณ 4 ปี โดยเริ่มวันที่ 1 มีนาคม 2557 เสร็จเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2561
สัญญาสัญญาพรคง ลืมคลองลืมคง ล ลืมทุ่งลืมรักสองเรา เธอ เรายิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
เขื่อนกระเสียว เดิมเป็นเขื่อนไม่ใหญ่มากนัก อำเภอสองพี่น้อง ที่ห่างจากเขื่อนกระเสียวไปประมาณ100 กิโลเมตรมีน้ำท่วมประจำจึงมีการพิจารณาให้กรมชลประทานสร้างอ่างเก็บน้ำ ขนาดใหญ่ที่เขื่อนกระเสียว เพื่อป้องกันน้ำท่วม ในช่วงเที่ยงที่ผมมาถึง มีลมพัดที่แรงต่อเนื่อง ผู้คนมีไม่มากนัก ช่วงเย็นจะมีคนมาเดินเล่น พักผ่อนมากกว่า ผมเคยมาช่วงเย็นอากาศดีมากนั่งสบายๆริมขอบอ่าง บ่าย 3 โมงกว่าๆผมเดินทางมาถึงอ่างเก็บน้ำหุบเขาวง ก่อนอื่นต้องสำรวจรอบๆบริเวณอ่างเก็บน้ำ ร้านค้าชุมชน สามารถสั่งอาหารได้จากที่นี่ พี่ครับหมูกระทะเขาเปิดกี่โมงครับ
คะ
หมูกระทะเปิดกี่โมง
ถ้ามาแล้วก็ไปทานได้เลยนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้หมูกระทะมาแล้ว
เอามาแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเดินเดี๋ยว
ค่ะ
กางเต็นท์หน้าริมน้ำพระอาทิตย์ตกหลังเขา บรรยากาศดีทีเดียว
มันจะอยู่
ไม่มีอินเทอร์เน็ต
นะบอกก็ไม่รู้
ก็มีโอกาสพูดคุยกันมากขึ้น
นี่แล้ว
เนี่ย
โอเค
ก็ปล่อยตรงนู้น
อ้าว
เดี๋ยวเข้าอย่าดึงนะ
เอาไปกัน
อ่ะดึงอันนี้
อ่ะไอ้เชือกอยู่ไหนวะ
นั่นเนี่ย เนี่ยดึงเนี่ย
ดึงน้ำอ่ะ
ดึงนะดึงนะ
น้ำ
ให้ระวังแว่นมัน
เออ
ใช่เหรอ
นี่ไง
เออ
แล้วดึงไปครึ่งหนึ่ง
นะครับเฮ้ยเขามาแล้ว
เราก็ดึงไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียว
อ่ะไม่เป็นไร ดึงเลย
อ่ะดึงอ่ะ
มาดึง
ดึงแล้วเด็โอ้โห
ทางนู้นยาวอ่ะ
ดึงไปเรื่อยๆสิ แป๊บหนึ่ง
ให้เขารอก่อน
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งถ่ายรูปแป๊บนึงครับ
โอเค
ตึกนิ่งน่ากลัวเว้ย
ไม่ลูกเข้ามาก็น่ากลัวแต่พอนะเข้าก็ชิน
ฉีด
ไม่มีอะไร
พื้นที่เขาฉีด
ก็เราเพิ่งมาครั้งแรกก็กลัวไงเอามาคนเดียวไม่กล้ามา
ใช่
เนี่ยยังนึกไงเฮียพาเข้าไปหลงอีกเปล่าวะ
แล้ว โอ้โหยิ่ง
ข้างในจะมีคนหรือเปล่า
เนี่ยตอนเนี้ยก็ประมาณไล่
รถสวนไม่มีไง
ครับ
กลัวโดนดักปล้นอะไรอย่างงี้
แต่คนไล่ไล่ ไม่มี
ไม่มีแบบนั้น
อืม
บางทีลูกก็มาคนเดียวนะลูกก็กลับคนเดียว
แต่เรากลัวไปเองแต่ไม่มี
ใช่
เหตุการณ์นี้ไม่มี
เราไม่ได้คนพื้นที่ไง
ก็ใช่เพราะว่าทำไม ครับครับนั่นแหละ
เดี๋ยวนะ ที่นี่ได้ที่หนึ่งมาแล้วแล้วก็ที่สองนี่ที่ไหนพอรู้ไหม
ที่ซ่อง
ที่สองพอรู้ไหม
ผมไม่แน่ใจจะเป็นนี้ป่ะครับ
เหรอ
เราสั่งน้องพืชเขาได้เลยน้องพืช
อ๋อ
เขตองค์พระครับ
แล้วก็มีลงโฆษณาไหม
จ๊ะ
มีลงโฆษณาว่าเนี่ยให้มาเที่ยวที่เนี่ย
มีครับมีเพศอ้างเก็บน้ำพุพระวงศ์อยู่ครับ
อ๋อมีใช่ไหม
อืม โอเค อันนี้มาสั่งหมูกระทะ ตอนนี้ได้เตาแล้ว ควันเพียบเลย โอ้ยหนีควันก่อน
ลบควันก่อน
อันนี้บรรยากาศหมูกระทะ199 อ้าวดูก่อนอันนี้จะเป็น อ๋อน้ำจิ้มนี่ใส่อยู่ในถ้วย อยู่ในไผ่ หมูกระทะก็ซื้อมาจากไหนแม็กทางแมคโคร
หมูนู่เองจ้ะ
ฮะ
นู่ค่ายหมูเขี้ยงด้วยจ้ะ
อ๋อจากหมูเขียงเลย
จ้ะ
อ๋อ ดีดีลอง ชิมกันดูก่อนเป็นยังไง เป็นหมูสดเลยเนาะ
เรียกร้อนนะครับ เรียกบ้านเรา
หมูแบบ
หมูข้าว
หมดเลย
วันนี้มากินหมูกระทะนะครับ
โอ้
น่ารักเลย
ถ่ายรูปหน่อยดิ
นี่
ถ่ายรูปพี่แต่
นี่ระวังโทรศัพท์ร่วงร่นน้ำนะครับเคยมีลูกค้าทำร่นน้ำ
อ๋อครับ
งมไม่เจอ
อ้น เป๊ก
ชวนน้ำจิ้ม
ข้างบนไม่มีเหรอ
มีแต่หนูไม่ค่อย
ไม่ได้อยู่
ได้รู้ไงหนูมาค่ายหมูกระทะหนูก็กลับอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อมีหน้าที่ขายหมูกระทะอย่างเดียว
จ้า น่าจะเข้าใคร จานละ60 บาทที่ลูกค้าเคยมาซื้อนะ เคยคิดบินนะ ข้าวเปล่าจานละ
เวลา
จ้ะ
จะไปกินที่บ้านอะไรเงี้ยแปลกๆ
เดี๋ยวรอเตาแป๊บนึงนะจ๊ะ
มันดูแล้วแปลกๆดี
ไม้ไผ่ต้องอบแห้งไงถ้าไม่แห้งแล้วมันชื้นมันจะเป็นราดำ
มันก็เป็นวิถีชาวบ้านด้วยนะ
อ่ะของใครบ้างอ่ะ
ก็สมัยก่อนเขากินถ้วยอย่างเงี้ยโอ้โหถ้วยเนี่ยน่ารักอ่ะ
ถ้วยใหญ่นี่ชนเลยชนแล้วถ่ายแล้วจับมา จับสี่อันแล้วมึงถ่าย
ซอส
นึกว่าถ้วยเหล้า
แล้วก็จะ
เอาไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายถ่ายขึ้นมาอย่างเงี้ย ลุกขึ้นยืนเห็นปะ
ลุกขึ้นแล้วกูยังมือกูยาวอ่ะ
ไม่ก็ถ่ายแบบนี่ไง
อันนี้ถ่าย
จะก็
อย่าถ่าย
ถ่ายเฉพาะ
เด็กให้
ถ่ายเฉพาะน้ำจิ้มเข้ามาหน่อยเด็กไม่ครบละสี่คน อันหนึ่งสันไม่เข้ามาอีก หนึ่งสอง ประมาณ
มันเยอะ
ตักดีตรงนี้ตัก
แต่อาทิตย์นี้ก็เย็นครับอาทิตย์ที่แล้วร้อน
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วร้อนครับ
อ๋อวันนี้เย็นอ๋อมันฝนมันตกไง
ครับ
เดี๋ยวนี้จริงๆมันน่าจะเป็นกาน้ำนะจะได้ยกเทได้ง่าย ขอโค้ก
โอ้โหตัก
โค้กครับ
เท ยก
ไม่ก็กลัวมันจะโหกไง
ไปยินมันรู้ว่า
โค้กน้ำแข็งครับ
โค้กน้ำแข็งครับ
โค้ก
แก้ว
กองกุ้ง
แก้วเขาเป็นไอ้นั่นเหมือนกันนะ
ทำไมแปลกก็โอเคก็ดีทำอย่างนี้
ถ้าเราไม่มานั่งก่อนแต่ไม่มี เดี๋ยวลาก
แม่งเรือ
นี่เวลาใครไม่
อ้าวไปลากมา
แล้วใครลาก
หน่วยลากหน่วยลาก
ระวังมีแว่นเปล่า
ไม่มีไม่ได้เอาออกมาให้
ไหนอะ
เชือกอยู่ฝั่ง
ฝั่งนู้นนี่ นี่ฝั่งนู้น
ฝั่งเรือฝั่งเรือ
ฝั่งเรือไม่ขวาตรงไหนวะ
ไปเอาตรงนู้นแม่งเก่า
ไปกันแล้วครับ ล่องเรือไปแล้ว ล่องแพ
มันโต้คนละข้างข้างล่างข้างหลังอีกเป็นพวง บอกไม่ต้องมัดไม่ต้องมัด เรือนี่มันติด
เดี๋ยว
ให้มันเลี้ยว
เนี่ยเดี๋ยว
ต่อนะ
เดี๋ยวเคลียร์เรือก่อนเฮียจับเชือกไว้ก่อนเคลียร์เรือให้หัวมันเลี้ยวมันเข้าซอก
เรือมันติดต่อ
ต้องถอยหลัง
ต้องถอยหลังหน่อยอ่ะ ถอยหลังหน่อย
โอเคเอาเรือไปทางนู้น
เดี๋ยวดันหัวมันเลี้ยวมันค้ำ
โอเค
บ้า
ดึง
เยอะ
แค่มือเดียวก็ได้แล้ว
ก็ตอบเฮีย
เบรกเบรกเบรกหน่อยเบรก
เดี๋ยวมา
ให้ชิด
ไม่มันติดเรือลำนี้
ติดแล้วเอาละ
ได้แล้ว
ได้เอาไปปล่อยเลย
วางไม่หาย
เดี๋ยวดึงก่อนโอเค
เดี๋ยวดิ ก่อนนะ
มันติดเรือนี่ไง
โอเคไป ผมตั้งใจมาถ่ายทางช้างเผือก ซึ่งก็สามารถถ่ายได้สมใจ ท้องฟ้าที่มืดมิด สามารถมองเห็นดาวเต็มท้องฟ้า ผมพบผู้ใหญ่บ้านคุณชุมนันทา โดยบังเอิญและได้ฟังเรื่องราว ของอ่างเก็บน้ำหุบเขาวง กว่าจะถึงวันนี้ และยังต้องพัฒนาต่อไป แต่เดิมสถานที่แห่งนี้เป็นเพียงลำธารสายเล็ก พอมีโครงการทำเหมือง จำเป็นต้องใช้น้ำจำนวนมาก จึงจัดการทำประตูน้ำ กั้นน้ำไม่ให้ไหลออกไป น้ำจึงเต็มอ่างอย่างที่เห็นทุกวันนี้
3 ปีเนี่ยกินเงินผมไปหลายแสน กินเงินกอกลางแล้วอะ
เอาละวันนี้เอาให้ได้200,000
จากมุมมองของคนในพื้นที่ภาพภูเขาโอบล้อมน้ำไว้ ก็เป็นภาพธรรมดาที่เห็นทุกวัน
ตื่นเช้ามาทำไงเนี่ยเดินจ่ายด้วยข้าวเพียบหมด
จะลองทำที่พักให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพัก
<laughs> กระดาษชำระ
ช่วงแรกก็มีคนเข้ามาพักไม่มากนัก ความสวยงามของสถานที่เป็นที่ต้องใจของคนที่เข้ามาพัก
คนทางบ้านมันไม่มี ว่างั้น เฮ้ยเรา
และมีการถ่ายภาพลงเฟซบุ๊กทำให้สายกางเต็นท์สนใจที่จะมาพัก
ดูแลมานานแล้ว ทำไมอ่ะ ทั้งที่
มาชื่นชมความงามความเงียบ
พอหลังจากนั้นปุ๊บ
เพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต
เขาก็จะมาให้ผมเนี่ย เซ็นร่วม
ทางเข้าก็เป็นทางที่ชาวบ้านมาทำไร่ ความเป็นมาของอ่างเก็บน้ำหุบเขาวง รอผู้ใหญ่ชุมนันทา เขียนประวัติความเป็นมา เพื่อให้คนรุ่นหลังๆได้ทราบถึงความเป็นไป ก่อนจะกลับ ผมมาชมสะพานแห่งกาลเวลา ที่เราสามารถข้ามฝั่งเข้าไปอีกฝั่งได้ จากทางเข้าเป็นสถานที่โล่ง เมื่อข้ามสะพานไปจะพบป่าเบญจพรรณเหมือนเข้าไปอีกมิติเลยทีเดียว คงต้องหาโอกาสมาอีกครั้ง ช่วงหน้าฝนป่าคงจะเขียวขจี